ดีค่ะ วันนี้หนูจันทร์ช่องหนูจันทร์พาเลาะก็จะพามา ย่างตลาดนัด พามาเดินตลาดนัดบัวใหญ่อีกนะคะ โอ้ของกินเยอะแยะเลยพี่น้อง
อร่อยทุกตัวนัวทุกคำ ป้าเจ้าของนะ อร่อยทุกตัวนัวทุกคำตัวไหนไม่อร่อยยายทิ้ง
นี่ไม้กวาดไม้กวาด
คน
นี่ใครเนี่ย
ปีเตอร์
อันนี้ใครเนี่ย เออ
เชิญนะครับที่ร้านน้ำของเรานะครับระดากาแฟ
รัดดากาแฟเขาบอกว่ารัดดากาแฟ
ครับ วันนี้ มีผักกวางตุ้งดอกของแม่ใหญ่แสงด้วยนะครับ
เหรอ
แล้วก็มีคะน้าด้วย
มีบักซีดาด้วย
มีบักซีดาแต่ว่าผักหมดแล้วขายดี
อ๋อ อ๋อ
เหลือแต่บักซีดาครับ
อ๋อมีบักซีดาด้วยน้ำปั่น
ไม่เป็นน้ำชง
อันนี้เขาเป็นอะไรเขาเป็นไอ้
อะไรครับ
creator
ครับ
อันนี้เขาเป็น creator
อันนี้ผมเป็นสามี creator ครับ
<laughs> ขายดีป่ะ
ก็พอขายได้อยู่
มันหนาว
มัน หนาวไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ตูมตามมากคนก็น้อย
ใช่
คนเขายังหนาวยังนอนห่มผ้ากันอยู่เลย
<laughs> ไม่วันนี้วันที่6คนน้อย
ครับ เอ๊ะจริงๆวันที่6นะคนจะเยอะนะพี่นุ้เนาะ วันที่6
อ่า
มันปีใหม่ใช่ แต่ปกติ
อันนี้ของคุณยาย
26 อ่ะไอ้วันที่6 อะดีกว่า23
มันปิ้งกล้วยปิ้งเผือกปิ้ง อยู่ที่ตลาดนัดบัวใหญ่
ไปไหนครับเนี่ย
ก็เดินถ่ายไป
ทำงานส่งพี่มาร์ค
ส่งพี่ยู
พี่ยูอ๋อนี่พี่ยู
ทำงานส่งพี่ยู ส้มหวานอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
ไปแล้ว นี่มะพร้าวน้ำหอมอยู่ที่ตลาดบัวใหญ่ ตลาดนัดบัวใหญ่ ตลาดนัดบัวใหญ่วันนี้คนน้อยจัง อันนี้สถานีชุมทางบัวใหญ่ นู่นอยู่ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่ เดี๋ยวพาไปเดินตลาดนัด พาขยางในตลาดนัดพี่น้อง
ไม่แนะนำครับ มาบ้านมาเรือนจากแก้วน้ำ ประหยัดไฟฮะ น้ำของเรานั้นประหยัดไฟฮะ ช่วยลูกประหยัดไฟสินค้าของเราซื้อมาแล้วเก็บไว้นานนะ ไม่มีบูดไม่เน่าครับช่วยการทานแก้วน้ำ ไว้ตามบ้านครับ ตอนนี้ขายดีมากครับ
นี่ตลาดนัดคนน้อย ตลาดนัดวันนี้คนน้อย ถ้าเทียบปีใหม่เงินหมดปีใหม่
มาทุกครั้งก็ต้องมาอุดหนุนคุณเดียกันตลอดนะ พนักงานของเราก็บริการเป็นกันเอง
หัวท้อง
ที่เดินผ่านไปผ่านมานะไม่ต้องสนใจลังเลใจเลยฮะเดินกันเข้ามาจับจ่ายซื้อหาสินค้าได้ที่นี่
สวนหย่อมที่สถานีชุมทางบัวใหญ่
ไฟฉายส่องสว่างพกพาสะดวกนะทุกแบบทุกอย่าง เดินกันเข้ามาเลยนะครับสินค้าเราไม่แจกที่ตั้งหน้าทุกท่าน
สบายถูเล็บยางรัดผมแบบ
เช่นกันครับ ถูกกองยาง
แพ็คละ 100ต้นก็
ก็20 บาทเช่นกันครับ
สำลีแบบก้อนสำหรับทำความสะอาด
ทีมงานของหนุ่มจังหวัดทุกอย่างที่ได้คัดสรรสินค้าจากโรงงานที่ผลิตในประเทศและต่างประเทศเราคัดสรรเฉพาะสินค้าสวยๆขายเร็วๆนะคุยกับเขาชัดผ่านมาอยู่กับมือ คุณภาพได้มาตรฐานสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับเรื่อยๆกันทุกวันทุกอาทิตย์นะ เราภูมิใจแบบนี้ทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนแก๊สนะครับขวดช้อนไฟแก๊ส ถาดเหลี่ยมตรงนี้นะฮะกล่องหมูตะกร้าผ้า ตะกร้าของหมูตะกร้าขยะ
ดอกทองอุไรสวยๆพี่น้อง
ค้าลายตะกร้าคุณแม่บ้านของค้าลายของได้นะ
ทองอุไรสวยๆอยู่ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่
ตรงที่ตะกร้าสำหรับแขวนในห้องน้ำนะทุกอย่าง20 บาท ทุกอย่างขายราคาเพียง20 บาทเท่านั้น
ทางรถไฟเร็วสูง มันก็จะเป็นสะพานลอยข้าม ทางรถไฟ
กล่องวางป้องกันนะกล่องเก็บช้อนฝาปิด กระปุกฝากันหัวล็อกนะ
ดอกทองอะไรก็สวยๆ
ขวดโหลแม่ค้านะครับ สำหรับสินค้าตัวใหญ่ๆหน่อยนะไม่ว่า หาพับถุงได้นะ นะพร้อมสายยางนะ
ซอยคนละ10 บาทสบายถูเล็บยางรัดผมแบบเป็นแพ็คแพ็คละ100เส้นก็10 บาท สำลีแบบแผ่นสำลีแบบก้อนสำหรับทำความสะอาดล้างแผลก็10 บาท ฟองน้ำสำหรับถูตัวฟองน้ำสำหรับล้างเล็บก็อันละ10 บาทอันใหญ่ๆแน่นๆ10 บาท10 บาท10 บาท ร้านแก้วสโนเซ็นเตอร์ยังมีสินค้าราคาแบบแพ็คสินค้าราคา20 บาทด้านนี้ก็มีนะคะ
ขอบคุณค่ะเจริญหน้าที่การงานนะคะ ขายขายดีด้วยลูกหลานเอ้ยขอบคุณนะคะ